นายวันมูหะมัดนอมทาประธานรัฐสภาเปิดเผยถึงความคืบหน้าค่ะการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีแล้วโดยหลังจากนี้ต้องรอรัฐบาลแจ้งมาที่สภาว่าพร้อมแถลงนโยบายช่วงใด จากนั้นเองค่ะวิป3ฝ่ายก็จะประชุมกันนะคะเพื่อกำหนดวันแล้วก็แนวทางเวลาต่างๆแต่ขณะนี้ยืนยันว่ายังไม่ได้รับการประสานจากรัฐบาลแต่อย่างใดซึ่งการแถลงนโยบายเนี่ยต้องดำเนินการหลังจากนายกรัฐมนตรีนำครม.เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณซึ่งการแถลงเนี่ยก็จะมีกรอบระยะเวลาอยู่แล้วคือโดยหลังที่จะถวายสัตย์ปฏิญาณเนี่ยจะต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาไม่เกิน15วันค่ะ ทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะนายกรัฐมนตรีก็กล่าวถึงกรณีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาว่าร่างนโยบายได้แล้วเสร็จแล้วถึง 99% นะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านเดินสายพบภาคเอกชนผู้ประกอบการหอการค้า ตลอดเลยนะคะเพื่อหารือในเรื่องต่างๆในเรื่องของการแก้เศรษฐกิจปัญหาต่างๆมากมาย สัปดาห์หน้าเนี่ยก็มีการนัดและว่าจะไปพบกับตลาดทุนสมาคมธนาคารก่อนที่เราจะเข้าไปรับหน้าที่อย่างเป็นทางการค่ะอะไรที่เห็นควรก็จะเพิ่มเข้าไปในร่างนโยบายก็จะเพิ่มเข้าไปอันนี้ 99% นี่เหลือ 1% น่าจะเป็นประเด็นต่างๆเหล่านี้นะคะแต่ก็น่าจะแล้วเสร็จแน่นอนนะคะ 100% สัปดาห์หน้าแล้วก็โดยหลักเนี่ยเตรียมพร้อมไว้แล้วพอเข้ารับตำแหน่งเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนเนี่ยก็จะเรียบร้อยประธานรัฐสภาก็จะนัดให้มีการแถลงแล้วก็อภิปรายประมาณ2วันส่วนที่พรรคประชาชนได้ล็อกเป้าไว้ว่าบางคนที่มีคดีค้างในปปช.ก็ต้องมาพิสูจน์กันแต่ก่อนที่จะนำรายชื่อทั้งหลายทูลเกล้าทูลกระหม่อมมีพระบรมราชโองการก็จะมีการตรวจสอบทุกขั้นตอนก่อนนะคะซึ่งไม่เคยมีการตรวจสอบในระดับนี้มาก่อนมีการใช้หน่วยงานที่ตรวจสอบทั้งหมดก่อนที่จะเสนอชื่อก็จะมีการประชุมร่วมกันทุกหน่วยงานก็ไม่มีประเด็นอะไรที่เป็นปัญหาค่ะ